ถูกต้อง
อ๋อกดซิวอยู่เหรอ
กดติ๋วอยู่
เออ
โอเค
ใช่แล้วพี่เคใช่ไหม
กดยุบยุบ
โอ้ยพี่เค แรง
อยากฟังเพลง
เรื่องนี้นะ เห็นหน้าพี่ไทยก็หา
ใช่
ไทย กับเบน
ชิปมาชิปมา
ไทยกับเบน
ฝรั่ง
ไทยก็โมหน้า
เบอร์ใครก็ไม่รู้ เคลียร์กันเอาเอง
นาเดชน์นั่นเองแรงไอพี่เบน
เจ้าไอ
แรง
โอ้สุดท้ายเลย
เลย
เราดวงเดือน เกี่ยวไหม กล่อมลูก พยายามฟัง
อ๋อโอเคจำได้ อะไรไม่ค่อยจะไหว
เฮ้
ทีนี้ มีขอเป็นตัวแทนบ้าน BN ทั้งหมดนะคะอวยพรเนสนะ
ลุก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 
เป็นกลอนของป้านอกที่แต่งให้หนูนะลูก 15 พฤศจิกามาบรรจบ อายุครบ 20 ปีเป็นผู้ใหญ่ นิสาชน สาวร่างน้อย งามวิไล ยิ้มสดใสทุกเวลาคราได้เจอ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลดล บุญกุศลปกป้องรักษาคุ้มเสมอ ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองเปรื่องพร้อมเกลอ มิเลินเล่อครองสติปัญญาคง เป็นที่รักของมวลแฟนมิตรพวกพ้อง เป็นที่ปองของผู้จ้างพร้อมเสริมส่ง เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ญาติเผ่าพง เป็นดั่งหงส์สุขสกาวดาวเด่นดัง มั่นในดีมีในตนคนเข้มแข็ง มั่นในแรงจิตที่ฝันคิดมุ่งหวัง มั่นในรักที่ตนเลือกเสริมพลัง มั่นในกิจการฝนทั่งพยายาม จงโชคดีในทุกเรื่องนะสาวน้อย เราจะคอยเป็นลมหมุนหนุนคอนหาม เราจะอยู่เป็นเรือส่งพาพายข้าม เราจะรอเจ้าเรืองนามรับลืมกล่าว
เอ๊ะ
Happy Birthday ค่ะลูก นะคะ กรของป้านอกป้านอกเป็นคนแต่งให้เนสนะ
Happy birthday อีกรอบ
ไม่ได้มาค่ะ
เอามาเลย แยกออกก่อน มา เนาะ เอาของขวัญก่อนเนท
กระเช้า ปุ๊กปุ๊กกระเช้า
มา นี่มานี่ พี่อันเดินมา
แป๊บนึงขอแซงคิวนิดนึงเพิ่งกลับมาลง Happy Birthday
มีเดินมีแยกมีแยก
Happy Birthday ไปดูไบร์ทมาแล้ว
เนสขา ขอตรงนี้